น้องไปกับพี่เปล่าพี่นี่มีกระบะนะกระบะพี่เนี่ยถอยทับยาริสมาแล้วนะ ยาริสนี่อยู่เลยท้ายพี่ไม่เป็นไร แต่ท้ายน้องเนี่ย
<laughs> ไปอะไรเนี่ย
ขยี้
คำเตือน รายการนี้ไม่จำกัดอายุในการรับชม แต่มีคำหยาบคายหลุดเป็นจำนวนมาก เหมาะสำหรับผู้ที่สามารถแยกแยะอะไรควรอะไรไม่ควรนะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปเลย นั่น เอาเลย
ทำไมทำไม
เฮ้ยนี่พี่ใจเย็นก่อนใจเย็น
ทำไม ทำไมเฮ้ย ทำไมทำไม เนี่ยเขาก็เลี้ยวมาจะมาแทรกผมไงแต่ว่าผมไม่ให้เนี่ยจากตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยแต่ว่าเขาก็ต่อกันมาจากตรงนู่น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 เลยนู่นเลยต่อกันมาต่อกันมาเนี่ยผมไม่ให้เขาแทรกไงเขาจะมาแทรกผมผมไม่ให้เขาแทรกเสร็จแล้วเนี่ยเขาอ่ะจะชนผม
อืม
เนี่ยเขาวิ่งมาเนี่ยมาทุบรถผมเนี่ยมาทุบข้างหลังรถผมเนี่ยแล้วเขาก็ทำท่าจะขับรถชนผมผมก็กลัวไง ผมก็กลัวไงเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มาชนเนี่ยดูดิเนี่ยเขามาชนท้ายผมเนี่ย
อ๋อ
ดูดิเนี่ยผมได้เนี่ยพี่วินเข้ามาช่วยเนี่ยผมเลยรอดเนี่ย
โอเคค่ะแล้วยังไงต่อคะ
อยู่อย่างเงี้ยกับคนสังคมแบบเนี้ยแย่มากเลยเนี่ยผมยังต้องขอความเห็นใจด้วยนะครับยังไงเนี่ยฝากดูแลเคสผมหน่อยนะครับ
อืม
เนี่ย
เนี่ยตอนแรกผมจะเข้าแล้วเขาไม่ให้ผมเข้าแล้วเขาก็เฉี่ยวผม ผมก็พยายามเข้าแล้วเขาไม่ให้ผมเข้าผมก็เข้าไม่ได้ แล้วเขาก็เปิดกระจกออกมาแล้วก็โชว์นิ้วกลางให้ผมด้วย
โชว์ควยอ่ะโชว์ควยเนี่ยผมเห็นเนี่ยรถกระบะสีดำเนี่ยโอ้โหถอยมาชนเอาชนเอาสองทีสามทีเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่แล้วเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่
โอ้โหอย่าไปเชื่อเขานะครับเนี่ยวานชาวเน็ตเห็นใจผมด้วยนะครับผมเนี่ยพูดความจริงที่สุดแล้วผมเนี่ยลูกชายนาธานโอมานเลยกราบเลยครับ กราบเลยครับ
เห็นใจเหรอเห็นใจเหรอ เอายัง
เอานะ
อืม
เอา เฮ้ยเดี๋ยว
ก็คือ เอาใหม่ใหม่ใหม่
เดี๋ยว
โบกมืออะไรกันวะ
ผมโบกมือผมไว้โบกมือ แม่งนึกไม่ออก โอเคทำไม
หยุด
เราเพิ่งกินแอปเปิลได้ไงแม่งติดคอ
กราบเลยเห็นใจผมด้วยนะเออ
ไอ้จิ๊บไม่ตาย
ทำไมไม่ตายวะ
เห็นด้วย
3 2 1ไอ้เหี้ยใครแต่วะ เอาใหม่ คัดคัดคัด